มันมึงมันยังอ่อนหัด
ผมว่าต้อง
ไง ของมึงนี่ เล่นทีเผลอนี่หว่าหัวแดงนี่
ไม่ได้น่าไม่น่าจะได้เพราะมันจะ
เออ
เราต้องพลิกตัวมัน
สวนเออเอาครับ เอา เอา เชือกขาดเองเลย สวัสดีครับอยู่กับผมหมวกดำนะครับวันนี้
สวัสดีครับผมหมวกแดง
ซึ่งวันนี้ผมจะมาดูร่างของไอจอมขมังเวท ว่าร่างมันเป็นยังไงเนาะ ก็ไอ้วันนั้นที่ผมจัดการนี่มันน่าจะ เละไปแล้วนะ ว่าผู้ผมแบบเตะแล้วก็ต่อยมันไปนะ ไม่รู้ว่ามันจะรอดไหมใช่ไหมหมวกแดง
ใช่
วันนี้ผู้ผมจะไปดูร่างมันว่ามันยังอยู่ไหมแต่ผมว่าน่าจะไม่รอดหรอกเพราะวันนั้นเราก็ทำร้ายมันไป โหจนแบบ จะไงอะเกือบเอาตัวไม่รอดหรอก ซึ่งวันนี้ผมจะแบบยังไง ดูร่างมันเฉยๆใช่ป่ะ
ใช่ครับ
แต่ถ้ามันยังรอดก็เราก็จะจัดการมันนะโอเคเกิดใครไม่อยากจะพลาดคลิปนี้ผมก็ขอละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามไปกันเลยดีกว่าครับไปครับ ก็ทางนี้นะทางเดิมใช่ไหมหมูแดง
ใช่ อืม
วันนี้เราไม่สนใจบ้านบ้านหลังนี้ก่อน ใช่ไหม เราจะไม่สนใจบ้านหลังนี้เลยเพราะว่ามันไม่มีอะไรอยู่แล้ว ว่ามันจะรอดอยู่อีกไหม
มันน่าจะไม่รอด
ใช่นะ เรานึกว่า น่าจะไม่รอดแล้ว
แต่ว่ามันมีลูกลูกน้องนี่
เออใช่ว่ะ
มันก็ ห้าสิบห้าสิบอะเอาง่ายๆ
อืม นำนำไปเลย ที่นี่ก็ เหมือนเดิมนะบรรยากาศเหมือนเดิม
มีอะไรวะ
อุ้ย หมวกดำ เอ้ยหมวกแดง เห็ดโคนเหรอ ใช่ไหมใช่ไหม ใช่ไหม เฮ้ย
ใช่แต่ว่ามันดอกเล็ก
เหมือนเรา
วางไว้ตรงนี้กัน
เก็บไว้ตรงนี้ก่อนนะ เห็ดขึ้นแล้วนะ ก็ใครที่หาเห็ดเนี่ย ก็ จะเจอเห็ดแบบนี้เลย
แต่มันมีดอกใหญ่กว่านี้
ผมมาถ่ายคลิปอยู่ดีๆมาเจอเห็ด โอเคเรารีบไปก่อนดีกว่า มันเป็นเห็ดเห็ดอะไรนะ
เห็ดโคน
อืม คือ มันขึ้นอะไรตรงนี้ก็ไม่รู้นะ
กลางทางเลย
ขึ้นกลางทางเลยแล้วถ้าขึ้นตรงป่านี่ไม่ว่า
มันไม่อยู่แล้ว
เฮ้ย กูว่าแล้ว คือหินในก้อนที่ผมทับไว้นี่
ลูกน้องมันน่าจะมา
โอ้โหไอหมวกแดง กูก็ลืมบอกมึงเลย ว่า กูลืมแบบว่าใครจับแล้ว กูลืมทำแบบนั้นอะแบบใครจับแล้วจะแบบ จะแสบร้อน กูลืมทำอ่ะโอ้โห กูทำนี่มันน่าจะยังอยู่ กูมาถึงหน้าบ้านมึงนะเว้ย ว่าอยู่บนหลังคาเหมือนเดิมไหม
ไม่แน่
ไปเข้าไปดูมัน เฮ้ย ลูกอันนี้ตกเบา
มันมีลูกอะไรเนี่ย
ใช่
มันมีลูกด้วยเหรอ
เข้าไปดูดีกว่า
โอ้ย มันมาจากไหนวะเนี่ย
โอ้โห ก้อนใหญ่เกิน
แล้วกูโดนลากยังไม่มีเลย
นี่มันมีรอยลากด้วยเนี่ย เฮ้ยมองมาดิวะ เฮ้ย มึงทำอะไรมึงวะหมวกแดง
มันจะลากกูวะ วิ่งกระโดด
เฮ้ยมึงมานี่ดิ มึงนี่ตายยากตายเย็นเหลือเกินนะ มาเข้าไปดูนะ ไปยากชิบหายเลย คือตรงนี้ก็ไม่มีนะ เฮ้ยมึงออกมาดีกว่า
ฮ่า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 
มีไหมเนี่ย
หมวกดำ
เอามาจะได้ไหม
ไอ้หมวกแดง ผมชอบพูดผิดตลอดเลยนะ อยู่ข้างในนี้เปล่า
ออกมา
อยู่นี่
อืมอยู่ข้างในนี้เปล่า
อ๋อ มันอยู่ข้างนอกเว้ย นั่นนะ เห็นไหม
เฮ้ยมึงนี่ตายยากตายเย็นชิบหายเลยนะ
มึงแน่จริงไหม แน่จริงมึงก็เข้ามา
ดัดเสียงเป็นด้วยนะมึงอะ
แต่ทีนี้ ผมหมวกดำไปแล้ว เดี๋ยวหมวกแดงจะล่อมันแล้วก็หมวกดำก็ไปจัดการมันเลย
โอเค คือมันไปแล้ว ทางสุด คือมันรู้งานนะ
มึง วันนี้พวกมึงไม่รอดแน่
หูมันดีจังนะ
มันดีจัดเลยโอ้โห
กูไม่ได้โง่นะเว้ย
นี่กูทนไม่ไหวแล้วอ่ะ หมวกแดง มาเลยดีกว่า
มา
จัดการดิ คือมึงเล่นมันแบบ โอกาส
วันนี้
ตายเลย
ถูกมึงไม่ได้กลับไปแน่นอน
มึงหรือเปล่า แต่เมื่อแต่คือ ตรงคอมันอะเห็นไหมเห็นไหม ตรงคอมันอะนะ มีกระ
กระดูกพ่อกู
กระดูกพ่อมันเนี่ยวะอยู่หมวกแดง
วันนี้ จะขอคำว่า
หรือว่าพ่อมันเข้าร่างมึงวะ
กูเอาพ่อกูมาสู้ด้วยแล้วกันเนาะ
ไหน คนน่าจะอยู่ร่างเดียวกันแหละ
พ่อกูเนี่ยเหรอ มันก็อยู่ในร่างกูนี่แหละ
ถึงว่าทำไมมันดัดเสียงได้ด้วย ดัดเสียงเป็นด้วยเหรอ ลบไป
ไอ้นี่มันต้องตาย
ผมว่าผมเริ่มจะทนไม่ไหวละ กูขอใช้วิชากูแล้วกันเลย ก็ผมจะใช้วิชา
ตัวดีอยู่เลยใช่เหรอ ทำไมวันนี้เกิดอะไรขึ้นเหรอ กูทุบให้ทีนึงเหรอ
ไอ้เหี้ยนี่แม่ง
ของแค่นี้ ทำไมกูไม่ได้หรอกไอ้หนูมึงยังมัน มึงมันยังอ่อนหัด
ผมว่าต้อง
เห็นไหม ของมึงนี่ เล่นทีเผลอนี่บ่ายหัวแดงนี่ อ่าพวกมึงแน่จริงใช่ไหม มากับกูเลย เอามาเลยดีกว่า
อ่ากูหลบได้ ใช้วิชามึงเลยไอ้หมวกแดง
มึงลงมาเลย แต่จริงก็เข้ามา
มึงใช้วิชามึงเลย เริ่มทนไม่ไหวละ ว่ามันแอบตรงนี้แหละ
พร้อมแล้วใช่ไหมล่ะ มึงพร้อมแล้วใช่ไหมล่ะ
พร้อมงานแล้ว
แล้วมึงไอ้หนูมึงพร้อมยัง
พร้อมเว้ย
ใครพร้อมกันยกมือขึ้นเลย
ของของของมึงเหรอ
มึงก็ไม่ก้าวร้าวนะ มึงก็ไม่ได้อยากทำอะไรกูมากหรอก แต่มันจำเป็นจริงว่ะ
เอ้ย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 
มึงไอ้เด็กเวร
เอ้ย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  เอ้ย เอ้ยเอ้ย โอ้โหมันชนในนี้นะ เอ้ยเอ้ย
มึง มึงจำไว้ได้หนู มึงทำอะไรกูไว้ เดี๋ยวกูมึงจะทำมึงสิบเท่าพันเท่า
หนึ่งพันเท่า
ขากู มึงทำให้มันขยับไม่ได้ มึง มึงเด็กเวร มึงบอกชื่อมึงมาดิว่ากูมึงชื่ออะไรกัน
กูชื่อหมวกดำมึงไม่ต้องพูด
อ้า ขากู
ไอ้แก กูชื่อหมวกแดง
ขากู ขากูมันขยับไม่ได้
เดี๋ยวกูขยับให้
ขากู ขากู
งั้นกูขยับให้
เอา
ว่ารีบล้างล้างมันไปดีกว่า
ขากู
จัดการในนี้เลยบอ
ตรงนี้เลย
อืม
หักขามันกันแป๊บนึง
เออ มึงทำขากู
อืม ขยับไม่ได้แล้วมึง คอยข้างนี้ ข้างนี้ อืม
มึง
มึงขยับให้ได้ก่อนขามึงอะ ไม่ได้พาอะไรติดตัวเลย มึงจะไปไหน มึงถือดิหมวกดำเอ้ยหมวกแดง กูหักแขนแม่งเลย
แขนกู
เอ้ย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  อีกข้างหนึ่งมึงทำแกไปทำวิชาใช่ไหม
แขนกู
มึงเอากระดูกพ่อมาให้กู
โอ้ยเฮ้ยโอ้ยของกู
เอ้ยมึงรีบเอามาให้กูดีกว่า
ปล่อยของพ่อกู มันคือของพ่อกู
กูไม่รู้ ของพ่อมึงใช่ไหม อืม ทำไมมันดึงออกยากจังวะ
มันตกคอกู
กูมึงรีบปล่อยออกมาดีกว่า แขนมึงยังขยับได้ใช่ไหม ขยับได้ใช่ไหม เออ ตายอย่างเงี้ยแหละ หมวกแดง หาอะไรมาตัดเชือกพ่อนี้
มึงทำให้กูขยับไม่ได้ใช่ไหม
มึงรีบถอดออกมาเถอะก่อนที่มึงจะตายกว่านี้ คือ มันไม่ถอดเลยนะ มันไม่ถอดเดี๋ยวผมถอดเอง รีบถอดดีกว่า มึงเก็บไว้มึงก็ตายอยู่ดีอะ
เฮ้ย มาของพ่อกู
มึงลองขยับนิดเดียวดิ
เฮ้ยของพ่อกู
วิชาแก่งกล้าใช่ไหม
ของพ่อกู
วิชาแก่งกล้าเหรอ วิชาแก่งกล้าเหรอ ตาย เรียบร้อยเดสสมอลเล่ครับ อุ้ย มันจับกระดูกพ่อแน่นเลย ปล่อยดิ ไม่ปล่อยวะ ถ้าไอ้หมูแดงถ้าเราเอากระดูกพ่อมันมาไม่ได้เนี่ยคือมันฟื้นได้รอบหนึ่งนะ เราต้องเอากระดูกพ่อมันมาให้ได้อะ คือเอามาไม่ได้นี่ สิ้นหวังเลยนะ ช่วยเอามันออกหน่อยดิ หมูแดงมึงถอดดิ ดึงไหม
ไม่ได้น่าไม่น่าจะได้เพราะมันจะ
เออ
เราต้องพลิกตัวมัน
ตัวเออเอาครับ เอา เอา เชือกขาดเองเลย แปลกนะเว้ย
เราเอาให้พี่ตั้มดีกว่า
ใช่ไป ทิ้งส่งอะไรเงี้ยแหละตายแล้ว ขยับได้นิดเดียวนี่คือดูดิ ไป เอาไปตามดีกว่า ไปกันเลยดีกว่าครับไปครับอ๋อเมื่อกี้ ผมจะได้เดี๋ยวผมจะรีวิวกระดูกด้วยนะ
เอาหมดดำ
ดู คือกระดูกแบบ กระดูกพ่อมันใหญ่มากเลย ไอ้หมวกแดงว่ากระดูกตรง ส่วนไหนวะ
ไม่แขนก็ขา
เออใหญ่ชิบหายเลย แบบ กว่าจะเอาออกมาได้นี่คือยากมากเลยนะแต่ผมแปลกใจตรงนี้อย่างเดียว เนี่ย มันออกมาได้ไงก็ไม่รู้นะ ทั้งที่ไม่มีลูกน้องมาแล้วนะ ผมผมว่ามันน่าจะ ได้กระดูกพ่อมันมา แล้วมันก็ ออกมาได้ แล้วว่าเรารีบไปดีกว่าลมพัดแรงขึ้นละ แบบ เหมือนกับอะไรจะมาทำอะไรทำร้ายเรานะ
เห็ดนี่ไม่ต้องเอาหรอกนะ
เอาไหมเห็ดเนี่ย
เราก็ติดเดียว
ไม่ต้องเอาแล้วมั้ง
ไปเรารีบไปกัน
ไป ไปเรารีบไป ก่อนที่ มันจะ เรียกลูกน้องมันใช่ไหม แต่มันยังมีอีกร่างหนึ่งนะ แต่ไม่รู้ว่ามันตายไปยัง โอเคถ้าเกิดใครไม่อยากจะพลาดคลิปนี้ผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามเราก็ มีแค่นี้แล้วครับโอเคครับสวัสดีครับแดงสวัสดีทุกท่านด้วยนะ
สวัสดีครับ